เซ็กซี่ดิ
โอ๊ยสงสารกูด้วย
น่ากลัว โอ้ยทิ้งไปเลย
สงสารกูเหอะ
สงสารกูเหอะ
กินช้อนในแท็กซี่
กินน้ำกินน้ำ ไอ้สัตว์
เอาหนูเอาหนู
นี่ยังไม่เลิกถ่ายเหรอ
ร้องไห้
ซกมกอีสัตว์อันเนี้ย
เอามันเก็บ
ได้ปวดยังไม่ปวดลูกค้า
เช็ดปากอย่างแท็กซี่
เลิกนู่นเหนือกว่าจะโชว์อะไรที่เหนือกว่า หนึ่งสองสาม
ไม่ต้องค่อยๆกินนะเลยแบบ
อะ
ไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่เอา
วิดีโอหมดแล้ว
เราแบบแดกแม่ง อ่ะคนต่อไปครับ
ไม่เอา
มะนาวขมไม่ใช่
พัน
ทำอะไร ไม่ทำคือเฮียทั้งวงอ่ะเอาลงเพจเลยแล้วกูก็โดนไล่ออก
อะไร
เดี๋ยวลองดิ
เหี้ยเปรี้ยว
นี่อันนี้ดีกว่า มันต้องเป็นแบบนี้เว้ย เสียงน้ำยาล้างห้องน้ำเลย
พี่บอกไหนลองดิหยิบมากินเลย
หัวผมมึงบ้า
โอ้ยเหนื่อย
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
เมื่อกี้แบบเผลอแบบ น้ำแบบ
โอ้ยโอ้ย
ยังไม่เลิกไทย บ้านเถอะเก็บตั้งเปรี้ยวไปจ้ะ ไม่เปลืองเมมเหรอถามหน่อย